ไม่รู้จะกินอะไรดีวันนี้ มาทางนี้เลย วันนี้มาทำต้มกะทิสายบัว เมนูง่ายๆ แต่อร่อยลืมไม่ลง ส่วนผสมมี สายบัวสด กุ้ง กะทิ พริกแกง หอม กระเทียม กะปิ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ แค่นี้ก็แซ่บแล้ว เริ่มเลย ปอกสายบัว หั่นท่อน แช่น้ำมะนาวกันดำไว้ พักก่อนนะ จากนั้นเจียวกะทิให้แตกมัน ใส่พริกแกง ผัดจนหอมฟุ้ง ใส่กุ้งผัดพอสีเปลี่ยน เติมกะทิ ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ ชิมให้กลมกล่อม เค็ม หวาน มัน เผ็ดนิดๆ พอเดือด ใส่สายบัวที่เตรียมไว้ คนเบาๆแป๊บเดียวพอนะ เดี๋ยวเละ พอสายบัวสลดแล้ว ปิดไฟ ตักใส่ชาม แค่นี้ก็ได้ต้มกะทิสายบัวหอมๆ ไว้กินกับข้าวสวยร้อนๆแล้ว อร่อยชัวร์ลองทำดูนะ ถ้าชอบเมนูอร่อยง่ายๆแบบนี้ กดติดตามไว้เลย